เขาไม่ได้ถ่ายรูปลูกสวัสดีค่ะพ่อก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายพ่ออยากบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายอ่ะตบมือหน่อยเก่งเก่งเก่งตบมือเก่ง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  อ่ะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
จ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายขอตังค์หน่อยขอตังค์ขอตังค์หน่อยเร็ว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 
สวัสดี สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับพ่อก่อนเลยสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะก่อนไม่ทำแล้วเมื่อกี้สวัสดีค่ะสวยใช่
นี่ สวัสดีครับพ่อก่อนเร็ว ขอค่ะขอขอ ขอขออ่ะขอเสร็จแล้วสวัสดีค่ะ เร็วเร็ว สวัสดีครับพ่อก่อนเร็วสวัสดีค่ะ เร็วเร็วสิ สวัสดีค่ะ มานี่เร็วนี่มานี่มานี่
ทำปากหมูก่อน
อ่ะดีดนิ้วดีดนิ้วดีดนิ้ว อ่ะดีดนิ้วเร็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 ว ดีดนิ้ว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  อ่ะโอกาสพังงานตายจริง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 ต่อ
ปากหมู ทำปากหมูก่อน น้องปาง ทำปากหมูก่อนเร็ว หน้าหักก่อนหน้าหักเร็วเร็วหน้าหักก่อนแล้ว ปากหมูด้วยปากหมูปากหมูก่อนเร็วเร็ว